ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้เราจะมาดูต้นฤาษีผสมนะครับ ที่เราปักไว้นะครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใบจะเริ่มตั้งกันแล้วนะครับ จะเริ่มสวยๆแล้วครับ ไม่ค่อยจะเห็นมันมืดหน่อย นะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับ จะเริ่มตั้งๆแล้ว แต่ใบใหญ่ๆยังเฉาอยู่นะครับ ใบตกอยู่นะครับ ใบใหญ่ๆนะครับ ลายนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ ไม่กี่วันครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดมาปักใหม่นะครับ วันนี้ก็คือว่างนะครับ ก็จะมาตัดใหม่นะครับ นี่ครับ ก็เรียงไว้ครับ2แถวครับ ตอนนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ปักไว้เยอะๆครับ จะได้สวยๆครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันอีกทีนะครับ ต้นนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันครับ ก็สวยๆนะครับ ตัว เราก็ได้ต้นสวยๆมาอีกนะครับ ตอนเช้าผมก็เพิ่งไปตัดมานะครับ ตื่นมาก็ไปตัดมาเลยนะครับ มันจะเฉาแล้วตกไปหน่อยครับ ตัวนี้คือจะออกม่วงๆเขียวๆครับ ส่วนใบนี้ก็ นิดหน่อยครับออกแดงๆครับก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้เราก็เคยปักไปแล้วนะครับเมื่อคราวที่แล้วครับ ต้นนี้แหละครับคือต้นโปรดครับต้องปักไว้เยอะๆครับ ยิ่งต้นสูงแล้วยิ่งสวยครับ ต้นนี้ครับมีคนขอมากที่สุดครับ จะแดงครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นแปลกอีกต้นครับ ชุดที่แล้วไม่ได้ปักนะครับสายนี้ครับ เราจะปักต้นนี้ครับที่ ใบใหญ่ๆสวยๆเนี่ยครับ ถ้าขายต้นนี้ก็แพงเหมือนกันนะครับก็หลักร้อยเหมือนกันนะครับต้นนี้ครับ ต้นนี้เราก็ปักแล้วคราวที่แล้วต้นเดิมๆแต่สวยมากครับเป็นเหลืองครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นใหม่อีกต้นครับที่คราวที่แล้วเราไม่ได้ปักนะครับ เราน่าจะลืมตัดมานะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่วันนี้เราปักอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11สายพันธุ์นะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปปักกันต่อนะครับ ไปทำสลัดดีไหมครับสวยดีครับ ผักสลัดสวยๆครับ เดี๋ยวถ้าเขาสวยแล้วเดี๋ยวเราจะลงกิ่งขายนะครับ ต้องรอดูก่อนครับว่าจะสวยหรือไม่สวยนะครับ ไปเอามาแต่เช้าครับใบตกเลยนะครับ อย่าลืมกดให้แน่นนะครับ กดให้แน่น กดให้ข้อเขาจมดินนะครับสัก นี่ครับข้อ2ข้อก็ได้นะครับ เพราะรากก็จะออกตามข้อนะครับ เราปลูกไว้เยอะๆครับจะได้สวยๆครับ อย่าลืมให้ข้อเขาจมดินนะครับ ต้นนี้เขาใบใหญ่ก็จะติดยากหน่อยครับ ราคาจะค่อนข้างแพงหน่อยนะครับต้นนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีเยอะจะแบ่งให้นะครับพวกนี้ครับ ชุดนี้ผมก็ปักประมาณ33กิ่งนะครับ ปักไว้ทำพันละ 2-3 กิ่งนะครับ พวกนี้เราต้องขยันตัดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาต้นโตแล้วเขาจะแก่แล้วก็จะตายเองนะครับ เสียบแล้วกดแล้วก็กดดินหน่อยนะครับ เห็นไหมครับผมทำกระถางไว้เยอะเลยนะครับ เราเอาต้นโปรดเขาปลูกก่อนนะครับ ผมปลูกไว้เยอะมากครับต้นโปรดครับ ตื่นแต่เช้าไปเด็ดมาครับมันก็เฉาว่า เดี๋ยวสัก 2-3 วันครับเขาจะฟื้นตัวแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาไม่สวยนะครับ ตัดปักไปเรื่อยๆครับ บางคนตัดแล้วกลัวจะไม่สวยครับยิ่งตัดเขายิ่งแตกกิ่งครับยิ่งสวยนะครับ ปลูกเยอะมากครับมหาศาลครับ สวยๆครับ ตอนปลูกนี่ขี้เกียจปลูกนะครับพอปลูกสวยแล้วก็ หายเหนื่อยครับ เหลืองก็สวยแดงก็สวยครับ ชมพูก็สวยครับ ลายยิ่งสวยนะครับ โอ้ยหายไปกิ่งหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นของการปลูกวันนี้นะครับ ถ้าเราเด็ดสดอย่างเงี้ยครับโอกาสที่จะรอดนี่เยอะครับ เห็นไหมครับปลูกแล้วก็จะสวยครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเด็ดไว้นานจะไม่รอดนะครับก็รอดครับแต่ว่าเขาจะเฉาหน่อยครับ เห็นไหมครับปลูกไว้เยอะเลยนะครับ นี่ครับสองต้นนี้ครับปลูกไว้เยอะๆเลยครับสวยนะครับ ลายก็จะสวยครับ วันนี้ก็วันหยุดครับว่างๆครับก็ไม่รู้ทำอะไรก็ตัดต้นไม้แล้วก็ปักถ้าผมอยู่บ้านครับต้นไม้ก็จะไม่ค่อยสวยครับก็จะตัดขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับเห็นไหมครับ เยอะแยะมาก เหลืออีกต้นครับไม่ได้ปักครับเกือบลืมนะครับ กระถางหมดครับ เยอะ นี่ครับทั้งแถวเลยครับ เป็นฤาษีผสมครับ เดี๋ยวเรามาที่ต้นเลยนะครับ เห็นนะครับ เยอะเลยนะครับ นี่ครับทั้งแถวข้างล่างเลยครับใช่หมดเลยนะครับ อีกสักเดือนหนึ่งน่าจะติดได้นะครับใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ มีสายพันธุ์แปลกๆอีกนะครับแต่ผมไม่ได้นำมาขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวว่างๆเราก็มาปักอีกนะครับนำสายพันธุ์แปลกๆมาปักอีกนะครับ ใบสวยคนละแบบครับ ใบนี้ครับผมเห็นว่าใบเหมือนต้นมะเขือเทศนะครับสวยๆครับ ครับคลิปนี้เราก็มาปลูกนะครับฤาษีผสมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ถ้ามันได้สวยงามแล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ